5 ราศีสุดเฮงเตรียมตัวรวยแบบไม่ลืมหูลืมตา เปิดดวง 5 ราศีสุดเฮงที่ใครๆต้องอิจฉา เพราะไม่ใช่แค่ดวงดี แต่ดวงโคตรดีแบบทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภที่คอยช่วยผลักดัน ช่วยดันให้ดวงดียิ่งกว่า เรียกว่าต้องเตรียมตัวรวยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีสุดเฮงรวยไม่ลืมหูลืมตา ได้แก่ ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกันมีเรื่องให้ต้องจ่ายหนักมาก ทั้งเรื่องรายจ่ายของตัวเองและคนใกล้ตัว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายที่คุณไม่ค่อยอยากจะจ่ายสักเท่าไหร่ แต่ด้วยเหตุจำเป็นทำให้ต้องจำใจควักจ่ายแต่โดยดี ข่าวดีก็คือเหตุการณ์แบบนี้กำลังจะหายวับไปกับตา รายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้พวกนี้กำลังจะหมดไป เพราะถูกบดบังด้วยดวงทางด้านการเงินที่ดีถึงดีมากของชาวราศีกัน ด้วยเหตุที่ดวงดาวเคลื่อนย้ายทำให้เรื่องเสียเงินต่างๆเบาบางลง แถมดวงโชคลาภยังหนุนนำทำให้ไม่ว่าจะเสี่ยงโชคอะไรก็มีโอกาสร่ำรวยเงินไหลมากกว่าคนอื่น ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน สิ่งที่ต้องแนะนำอย่างหนักหน่วงสำหรับชาวราศีตุลก็คือเรื่องของการวางแผนทางการเงิน จริงๆแล้วชาวราศีตุลเป็นราศีที่ไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องรายจ่ายสักเท่าไหร่ มีเรื่องต้องจ่ายก็จริง แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่รายจ่ายหนักๆ และไม่ใช่รายจ่ายที่ไม่จำเป็น เรียกว่าเป็นคนที่ควบคุมเรื่องการเงินได้ดีทำให้ยังไม่เจอปัญหาการเงินหนักๆสักเท่าไหร่ ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ช่วงนี้สำหรับชาวราศีธนูต้องบอกเลยว่าดวงเข้าข้างสุดๆ เตรียมตัวรวยแบบไม่ลืมหูลืมตาได้เลย เพราะนอกจากดวงการเงินจะหนุนนำทำให้เงินก้อนโตวิ่งเข้ากระเป๋าแล้ว โชคลาภยังจัดหนักจัดเต็มให้กับชาวราศีธนูอีกด้วย เรียกว่าเป็นโชคสองชั้นที่ใครๆก็ปรารถนาเลยทีเดียว ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ราศีที่มาแรงที่สุดตกเป็นของชาวราศีมังกรที่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงเดือนหน้าจะหายใจคล่องขึ้นหลายเท่าตัว จากที่ติดติดขัดขัดมีเรื่องเงินเงินทองทองให้ต้องกังวลพอสมควร แต่จากนี้ไปมีเกณฑ์ดวงเปลี่ยน โดยเฉพาะดวงโชคลาภที่จะวิ่งฉิวเหมือนติดล้อ มีแนวโน้มได้เงินก้อนโตเข้ากระเป๋าแบบคาดไม่ถึง เรียกว่ามีสิทธิ์รวยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยทีเดียว ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ราศีกุมช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องเงินมากหน่อย มีสถานการณ์ที่ต้องใช้เงินมาทำให้วุ่นวายใจอยู่พอสมควร แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้อย่างดี เพราะเป็นช่วงที่เงินเข้ารัวๆด้วยเหมือนกันทำให้ถึงจะมีเรื่องให้ต้องจ่ายมากหน่อย แต่ก็ยังดีที่มีเงินให้จ่ายอยู่บ้าง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ